ไปพี่น้อง พาเบิ่งนกกระแตแต้แว้ดเพิ่นมากกไข่พี่น้อง ช่วงบ่ายครับมื้อนี้ โอ้ย อากาศแดดคักแดดแน่พี่น้อง เพิ่น ป๊าด เพิ่นขึ้นมากกไข่แล้วพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นั่นไข่มันสี่ฟองครับ นกกระแตแต้แว้ดสายพันธุ์คอขาว ปากแหลม ขายาวครับ มันก็หากินในแหล่งน้ำครับพี่น้อง นกสายพันธุ์นี่ ขึ้นมากกไข่แล้วครับพี่น้อง พอดีพ้อไข่เพิ่นหลายฮังอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาถือโอกาสมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนครับ ช่วงบ่ายๆ นกมันจะเข้าฮังครับ เพื่อมาบังแดดให้ไข่นี่แหละครับพี่น้อง เพื่อปรับอุณหภูมิ ก่อนจะมากกไข่นี่ครับ ก็ต้องลงแช่น้ำก่อนเด้อครับ เพื่อให้น้ำเปียกขนก่อนครับ แล้วก็มากกไข่เพื่อปรับอุณหภูมิให้ไข่ บ่ให้ไข่ร้อน บ่ซั้นสุกแท้ล่ะครับไข่ แดดแฮงขนาดนี้พี่น้องเอ้ย 43 องศานี่แดดแฮงคักแฮงแน่ล่ะครับพี่น้อง นี่ล่ะเมืองไทยครับพี่น้อง บริเวณแถวนี้ครับ เป็นร่องสวนบักพร้าวครับ เป็นคูสวนบักพร้าวนกกระแตแต้แว้ดก็มาวางไข่หลายหลายครับพี่น้อง แต่ปีนี้หญ้ารกแฮงครับพี่น้อง ก็เห็นอยู่ประมาณห้าหกฮังนี่แหละครับ บางฮังก็ฟักเป็นตัวออกไปแล้วครับ จักพาลูกเพิ่นไปทางใดบุครับพี่น้อง ยังบ่ทันพ้อลูกเพิ่นเลยครับ แต่อีกสายพันธุ์หนึ่งก็ฟักไปแล้วครับ สายพันธุ์คอดำปากแดงก็เห็นลูกเพิ่นอยู่ครับ ออกจากฮังไปแล้ว แล้วแม่เพิ่นก็จักพาไปทางใดบุล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเกาะติดตามให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆบุล่ะครับ นกกระแตแต้แว้ดเพิ่นว่าครับพี่น้อง คือเรียกอีกชื่อว่า เรียกตามชื่อว่านกต้อยตีวิด หรือกระแตแต้แว้ด แล้วแต่บางพื้นที่ครับพี่น้อง สายพันธุ์นี้ส่วนมากจะอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลครับพี่น้อง ตามป่าชายเลนครับ สายพันธุ์คอขาวนี่ครับ แต่อีกสายพันธุ์คอดำปากแดงเนี่ยเห็นทุกภาคเลยครับพี่น้อง อยู่ตามไร่มันไร่อ้อยนะครับ สายพันธุ์ปากแดง คอดำนั่นแหละครับพี่น้อง มีทุกภูมิภาค ชอบอยู่ในพื้นที่โล่งครับ ก็เป็นสัตว์สงวนนะครับเด้อ สัตว์คุ้มครอง อย่าไปทำร้ายเขานะครับ เป็นสัตว์คุ้มครอง อนุรักษ์ไว้ครับ เริ่มหายากแล้วครับ นกสายพันธุ์นี้ โอ้ย พี่น้อง เพิ่นขึ้นมากกไข่ หมอบไปแล้วครับพี่น้อง เพิ่นขึ้นมาพลิกไข่นะครับ น่าฮักอยู่ครับพี่น้องเอ้ย น่าฮักขนาด เสียงเพิ่นฮ้องนี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ เวลามีลูกออกมา คันไปย่างไปแถวบริเวณฮังเพิ่นนะครับ แม่มันก็สิบินขับไล่นะครับ นี่ครับ ช่วงตอนเย็นๆครับพี่น้อง ออกไปเบิ่งอีกที โอ้ย บรรยากาศดีหลายครับ ฟังเสียงนกเพิ่นฮ้อง กระแตแต้แว้ดนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ เสียงดีหลาย บริเวณแถวนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายเกาะติดตามพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆพุ้นล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับผม